ซึมบะเบยดึกดำดีซึม
ทำไมแผ่นดินไหว อะไรเนี่ย
นูบระเบิดครับ
โอ้ยตกใจหมด
ซึมบะเบยดึกดำดีซึมบะเบยดึกดำด
อ้าว เฮ้ยรถอะไรเนี่ย
ี
เดี๋ยวสวัสดีครับก่อนเดี๋ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาในแบบทำเค้กอีกแล้วครับ แต่มีอัปเดตใหม่ครับคุณรู้ไหมว่าคืออะไร
มี รถวิ่งได้
ผิดครับ
อ้าวทำไมผมหัวโต
คนก็มาแกล้งครับ
เฮ้ยแกล้งได้เลยนะ
VIP ครับ
งงเลย เท่ดินกัน <laughs> ตกลงทำไมครับมีอัปเดตอะไรครับ
เฉลิมฉลอง ครบรอบ 15 ปีนะครับ
โอ้โห
แบบนี้เก่าแก่ 15 ปีเลยนะครับ
โอ้ก่อนกว่าผมเกิดอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่
แล้วกัน ไม่จริง
<laughs>
ผมเกิดแล้ว <laughs> เข้าไป เอ้ย นี่ เหยียบผมทำไมเนี่ย ไปไหนครับเริ่มจากตรงไหนดีครับ
เดี๋ยวผมจะไปทำเค้กนะครับ
ผมต้องทำได้ไหม เดี๋ยวให้ผมดู
ขอหาแป้ง
สวัสดีคุณชื่ออะไร
โอเคตามผมมานะครับ
โอเค เย้ <laughs> ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับ
โอเคไงต่อ
วางเค้ก
วางเค้กโอ้อะไรเนี่ย วางเค้ก
ปัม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 ปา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  เงาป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 า
ซาลาเปา
พอดีผมเน็ตไม่ดีครับ
เป็นไงครับ นั่งทำอะไรนั่ง
คุณค้าง ตัวละครค้าง
ทำอะไรนะครับ ผมอ่านอยู่
อะไรอะ
How to shape cakes โอ้ คุณไปไหนแล้ว
โอเคตามผมมานะครับ
โอเค ไปไงต่อ
ตามผมมา
อะไร this is not a cake คืออะไร
พอดีผมเน็ตไม่ดีครับ
ไม่เป็นใครไม่เป็นไรครับระบบสุริยาล่ะ มันอยู่นู่นแล้วว่าไปว่ามา
ผมวับไปวับมาเพราะว่าเน็ตไม่ดีครับ
โอเคไม่เป็นไรครับไงต่อครับ
คือคุณไม่ตามมา
คุณวิ่งออกกำลังกายอยู่เนี่ย
ทำไมคุณเดินมั่วจังเลยอะ
ไม่รู้ผมเห็นคุณแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ไข่ไก่ อีก
เอกเอก
ปานาปานาปานา
กระตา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 ก อะไรเนี่ย
โอเคตามผมนะมานะ
อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
อะไรอะ ตามผมมาต่อครับ
ครับครับครับตามตามตาม
ฮัลโหล
ครับตามอยู่ครับ
เร็ว เร็ว
ตามอยู่ครับ นี่คือ
เครื่องอบเตาอบ
เราไปไหนต่อ ไปไหนเนี่ย อยู่นี่แหละอยู่เนี่ยเอ้าว้าไปแล้ว อะไรเนี่ย
เน็ตไม่ดีครับอาจจะเห็นผมวาร์ป
ตลกดีอยู่ไหนอะไปไหนอะ
ขอผมแป๊บหนึ่ง เป๊ะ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  กินเป็ดย่างจนตายตาย บัมบัม บัมบัม
ได้อะไรมา ได้
ปีด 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 Epic Duck
อะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
ผมไปกดมั่ว <laughs> คุณอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ครับ
โอเค รอดูคุณทำดีกว่า โอ้ อะไรเนี่ย เค้กยักษ์เหรอ ของใครเนี่ย
ไม่รู้
ใหญ่มาก
ขอผมเลือกแป๊บหนึ่ง
คุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังจะใส่ นี่ครับ นี่คือเป็ดของผม
ไหน ขอดูชัดๆหน่อย
ให้ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่ตรงนี้
ไม่กระเด็นอยู่นู่นนะ
ไม่รู้
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
นี่ครับ
โอ้ยน่ารัก คุณเป็ดย่างย่าง คุณเป็ดย่าง เค้กเป็ดเหรอ
ใช่ครับ
เท่มาก คุณอยู่ไหนอะ แล้วไงต่อดี ว้าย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  คุณทำอะไร
โอเค โอเค ให้คุณ first person
ไหนนี่อะไรเป็นแปลกใหม่
ให้พักเสียง ให้พักเสียงคุณเป็ด
อืม
นี่
ครับโอ้ย ทำไมลิ้นยาวจัง
ดูดีๆ
คุณอยู่ไหน
เป็ด
ไม่ คุณเป็ดจะเข้าไป ไม่อ๋อเราเข้าตามไปนะโอ้ย เราอยู่ไหนเนี่ย อะไร อะไรเนี่ย กระเพาะเหรอ
ใช่
หัวใจ หัวใจไปทางนี้เหรอ
ไม่รู้สิ
นี่คืออะไร นี่คืออะไร น้ำย่อยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่
นอมนอมนอม
ตกอยู่ในน้ำย่อย เลือดลดไหมเนี่ย ผมเป็นก้อนแล้ว <laughs> เจอคุณโครงกระดูก ตลก ให้อย่า ฉันคือเคลลี่เดอะ อะไรเนี่ย มองไม่ชัดเขียนว่าอะไร ให้อย่า
เคลลี่เดอะสเกลลี่
<laughs> โอเค ให้อย่า คุณทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ อันนี้แปลว่าอะไรครับ
ข้างในนี้มันอบอุ่นมากเลย นั่น
นั่นคืออะไร
ให้คุณเลือก
Express Pretty อะไรอ่ะ อ่ะ
โอเค โอเค
ไปไหนต่อ คุณอยู่ไหน ทำไมตัวผมสะอาดแล้ว
ผมล้างตัวคุณ
นี่มันบ้านเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยไหม
ใช่ใช่ใช่ให้ตามมาต่อ
ไป
ให้ไปที่น้ำย่อย
เดี๋ยวตายอ่ะ ตายเปล่า
ไม่ตายครับ
ลงไปไหนต่อ
ลงไปลึก
ลงไปไส้เหรอ
ใช่ ไส้
เป็นก้อนเนี่ย
เสาไฟเสาไฟไส้
ไส้ ลงมาอยู่ในส้วมเหรอ
ใช่ครับ
ทำยังไงต่อ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ โอ้ย โอ้โหย สวนน้ำ ในลำไส้ โอ้ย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  สวนน้ำโอ้ยสนุกจริง ให้ทำอะไร
เดี๋ยวผมบังคับคุณ
บังคับได้ด้วยเหรอ <laughs>
จะมีเซอร์ไพรส์ครับ
มีอะไร
เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้
อึ๊บ
เข้าไปที่ห้องนี้
เฮ้ยคุณรู้ได้ไง
เป็ด
คุณเป็ดยางมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เก็บเป็ด
เฮ้ยเท่
ไปต่อ
นี่คุณเอาวางไว้เหรอยังไง
เขามีไว้อยู่แล้วครับ
เหรอ โอ้ยลื่นอุ้ย โอ้ยโอ้ยเด้งเด้งโอ้ย
ยาฮูยาฮู ยาฮูยาฮู
โอ้ย
ยาฮู
ขึ้นไปอีกทีได้ไหม
รับเบอร์ดัก
โอ้ยเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ยา ฮู ยาฮู
วิ่งลงไปเลยอ้าว
อุบ monster
อ้าวออกมาแล้วเหรอโอ้กำลังสนุก คุณอยู่ไหน จะออกมาเจอกันใช่ไหม
ช่วย
โอ้ แล้วไงต่อมีอะไรเล่นครับ
นี่ครับ ดูผมนะ
ยังไง
อย่าเพิ่งขำตายนะ
ยังไง โอ้ยเป็นไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่โธ่ ทำไมต้องมั่วด้วย มีอะไรพิเศษอีกครับ
นี่ครับ เดี๋ยว teleport ขอหา โอเค มีตู้เกม arcade ด้วย มีห้อง arcade ด้วยครับ
ยังไง
ให้ไปที่ห้องนี้
ตามคุณเหรอ
ข้างหลัง
เชื่อ มีเกมเล่นเหรอ
ใช่ครับ ในห้องนี้เลยครับ
โอ้โหย
มีเกมเล่น
เกมอะไรเนี่ย
Nas Blast กับ Speed Sword
สปีดซอสอันไหน
Speed Sword คืออันนี้
เล่นไง แล้วคุณอยู่ไหนอะ คุณอยู่เกมอะไร
Speed Sword
Confirm เหรอ เล่นยังไงอะ เกม8บิตเหรอ เล่นยังไงครับ
มั้ง ไม่รู้ขอ
คุณเคยเล่นหรือยัง
ยังไม่เคยเล่นเลยครับ
ติดลบอะไรเนี่ย เล่นยังไง โอ้ยเล่นยังไงครับคุณ
ไม่รู้
<laughs> เล่นยังไง
ผมไม่รู
เดี๋ยวตังค์หมดพอ้ดี Cake and move into the correct box ให้ถูกกล่อง Get 3ผิดถ้าผิด3คุณแพ้ อ๋อเลือกให้ถูกเหรอ
ครับ
กดไงอะ ลากเหรอ
ไม่รู้ ลากก็ไม่ได้ครับ
โอ้ยมั่ว เปลี่ยนเกมดีกว่า อันนี้20 บาท อันนี้เล่นไง ติดลบ112โอ้ยเกมมั่ว ไปดีกว่า เดี๋ยวคุณจะลองเล่น
เดี๋ยวลองเล่น
อันนี้เรามาเล่นสิ
กำลังเล่นนาดบาทอยู่
นี่คุณลองเล่นอันนี้ มันจะได้เข้าอันนี้
เหมือนดักฮัน
นี่ไง
ยิงเค้ก
ยิงอะไรอ่ะ
อ๋อยิงนุก
เกมมั่วจริงๆอ่ะคุณลองเล่นดิ ติดลบ90แล้ว คุณลองเล่นหน่อยอ่ะ
ขอผมเล่นเกมสปีดซอร์แป๊บนึง
ผมก็เล่นด้วยเอ้า ยังไงตังค์หมดไหมเนี่ย เล่นยังไง
สามารถเสียตังค์ได้อยู่ครับ นี่คือตังค์ของคุณ
ตังค์หมดใช่ไหม
ใช่ครับ ตังค์หมดได้
แล้วเราไม่ควรเล่น
อ๋อมีเกม OX ด้วย
ไหน
นี่
เอาง่ายๆหน่อย
ตาผม
ไม่เห็นเลย
กดไม่ติด
มั่ว
ก
มั่วปะเนี่ย นี่เพล
ดไม่ได้ครับ
นี่เพลมันมีเพลอยู่
โอเค กดเพย์ รอบจบแล้วโถ
อ้าว ทำไมทำไม
ตามผมมา ขึ้นมา
เฮ้ย
มีเกมอีกหลายเกมเลยครับ Cake Maze
อะไรเล่นอะไรดี โอ้ยเสียตังค์ ตังหาย อ๋อ รับเค้กอย่างนี้เอาตกตกไม่ตก เฮ้ย มันขับยาก นี่เกมรับเค้ก น่าจะได้อยู่นะ โอ้โห ได้500กูจ็อบ เราได้เป็นตังค์ไหมเนี่ย เย้ งง
ผมก็งง
อะไรเกมอะไร process ว้าว ว้าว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  โอ้ยงง ออกที่กา งงงงง
อืมเกมนี้เนี่ยให้ เกมนี้ให้กดที่นูเพื่อกระโดด
คุณนะเนี่ย <laughs>
กด confirm
ว่ามันคุ้น
start กระโดด สามารถ double jump ได้ด้วย กดสองทีเพื่อ double jump เหมือน Geometry Dash น่ะ
โอ้ย
กดสองทีเพื่อ double jump ครับ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวรับกัน ลอยกระทง หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
เดี๋ยว เค้ก
เค้กครับ
โอ้ย ไม่ร้อยโอ้ย ไปไหนต่อดี ครับเกมยัง
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
อีเวนต์หมดแล้วเหรอ?